ผมอยู่ในสายกับนายแพทย์ระวีมาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อและก็หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะครับสวัสดีครับคุณหมอระวีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณภาคภูมิแล้วก็ท่านผู้ชมบลูสกายทุกท่านนะครับ
ครับวันนี้ก็ถ้าเปรียบก็เป็นวันศุกร์ดิบที่จะประชุมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้นะคุณหมอระวี
ใช่ครับ
วาระที่จ้องไปก็คือเรื่องพรบการเลือกตั้งที่จะพิจารณาต่อไปเนี่ยนะถ้าล่มขึ้นมาผมเข้าใจถูกไหมเอานี้ก่อนดีกว่าถ้าล่มขึ้นมาการประชุมรัฐสภาไม่ว่าในวาระก่อนหน้าคือพรบกำหนดระยะเวลา ในการกระบวนการยุติธรรมนะฮะหรือจะเข้าสู่พรบเลือกตั้งแล้ว ถ้าสภาล่มองค์ประชุมไม่ครบขึ้นมานาทีใดนาทีหนึ่งเนี่ยแปลว่าร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง จบเลยต้องกลับไปใช้ร่างเดิมที่หารร้อยถูกไหมคุณหมอระวี
ครับผมถูกต้องครับคือระหว่างประชุมตั้งแต่นาทีแรกถ้าเรียกประชุมปั๊บ
ครับ
พรบ กำหนดระยะเวลายุติธรรมมาตรา 8ก็ต้องเริ่มมาถึงก็ไม่มีการอภิปรายฮะเริ่มโหวตมาตรา 8ถ้ากดออกเรียกแล้วไม่ครบองค์ก็ที่ประชุมปิดเลยครับ ถ้าที่ประชุมปิดก็พรบ
อ๋อ
กำหนดระยะยุติธรรมก็จะตกไปค่อยไปรอพิจารณาอีก 2-3 สัปดาห์
ครับ
ส่วนพรบที่ตั้งสสก็จบฮะก็คือเผาจริงแล้วฮะ
อ๋อจบของจริงแต่ว่าจริงๆจริงๆหลังอิงเนี่ยนะฮะที่บอกว่า1ครบ180วันเนี่ย
ครับ
มันก็จะไปชนเอาวันที่15ถูกไหมคุณหมอระวี
ครับผม
อ๋อเป็นไปได้ไหมว่าโอเคพรุ่งนี้อาจจะสสติดกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้านมาประชุมไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วองค์ประชุมไม่ครบอาจจะมีการเรียกประชุมรัฐสภาขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์หรือวันจันทร์วันอะไรก่อนวันที่15เป็นไปได้คุณหมอระวีมีหวังอย่างนั้นไหม
ก็เราคิดว่ายากนะฮะสาเหตุที่คิดว่ายากผมขออนุญาตที่จะนั่นนะครับว่า
ครับ
เดิมเนี่ยมันเป็นอันรู้กันทุกคนว่าจะมีการประชุม
อือฮึ
ร่วมรัฐสภาในวันที่ 2 3 กับ
ครับ
90 ทุกคนรู้อย่างนี้
ใช่
แล้วปรากฏว่า ผมได้พบท่านชวนเมื่อวันที่
ครับ
1แจ้งท่านว่าผมจะขอเลื่อนญัตติ กฎหมายลูก
อือฮึ
ขึ้นมาก่อน
อือฮึ
นะครับเพื่อจะให้ชัวร์ ท่านชวนก็ท่านก็ขอไว้ว่าอย่าเลย
อือฮึ
เพราะมันมี 2 3 90ยังไงก็ทันแน่นอน3พรบนี้
ครับ อ่าฮะ
เมื่อท่านชวนขอผมก็โอเคแต่ผมก็บอกท่านว่าถ้ามันเกิดการเล่นเกมซิกซักเนี่ย
ครับ
ในวันที่9เนี่ยผมจะต้องขอเลื่อนเลยนะ
อือฮึ
เสร็จแล้วท่านชวนก็ บ่ายของวันที่1ท่านชวนก็ไปคุยกับ ที่ประชุมวิป3ฝ่ายก็ได้ข้อสรุปว่า
ครับ
1ท่านชวนก็ไปขออีกว่าอย่าให้เลื่อน
อือฮึ
ญัตติ 3.3 ขึ้นมา แล้วก็ทันแน่นอน
ครับ
ก็ตกลงกันอย่างนั้นแต่พอเหตุการณ์วันที่สอง เหตุการณ์วันที่สองมันก็เริ่มส่งผลแล้วฮะ
อือฮึ
ในวันที่สองนี่ความจริงก็คือเริ่มเดินเกมที่จะคว่ำแล้ว แต่เผอิญว่าเขาเดินไม่สุดทาง
อืม ครับ
ก็ในสุดสภาก็ ทุกที่ทุกทางนะฮะ20 นาทีครึ่งชั่วโมงก็จะโหวตได้แต่ละครั้งในแต่สุดจบได้ฮะ
ครับ
พอพรป.ปรับเป็นพินัยจบได้ในวันที่สองแต่พอวันที่สามเนี่ยเขารู้เกมแล้วว่าถ้าปล่อยอย่างเงี้ย
อือฮะ
มันไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยเดินเกมตั้งแต่เช้าเลยครับบอกให้สสกับสวกลับบ้าน
อือฮะ อือฮะ
นะฮะซึ่งก็ปรากฏว่ามันก็ได้ผลขั้นหนึ่งแต่มันก็ยังลากไปได้จนถึงมาตรา5หรือมาตรา6 ตกบ่ายแล้วครับตอนนั้น
ครับ ครับอือฮะ
เขาก็ต้องส่งคนมาไล่สสกับสวกลับเป็นในรอบสอง
อืม อืม ครับ
พอไล่รอบสองจบเนี่ยกลับเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าทีนี้ล่มเลยครับประมาณบ่าย
อืม
5 โมงก็ล่มแล้ว
อือฮึ
รอกันคือว่าหาคนทั้งสภานะฮะ
ครับ
ก็ไม่มีคนแล้วมันกลับหมดแล้วก็ล่มไป
อืม ครับ ครับ
คราวนี้ต่อมาที่ผมพูดว่ามันอาจจะไม่ได้ที่จะขอประชุมเพิ่มเพราะว่า
อ่าฮะ
เรื่องนี้ท่านชวนกับท่านพรเพชรต้องเป็นคนตอบกับสังคม
ครับ
เพราะเป็นอันรู้กันว่าวันที่9กับวันที่10คือวันที่จะประชุมร่วมอีก2 วัน
อือฮึ
แล้วก็มีการถกกันในที่ประชุมสภาในวันที่3ก่อนจะจบด้วย
ครับ
คุณสมชายกับสวก้าวไกลทักท้วงผมก็ได้ทักท้วงท่านชวนที่บอกว่า8 9ประชุมวุฒิ10 11ประชุมสส
อือฮึ
เราก็ท้วงว่าตกมันเป็นอันรู้กันทุกคนว่าประชุม
ครับ
ร่วม9กับ 10ท่านชวนก็เลยหารือกับท่านพรเพชรที่ขึ้นมานั่งคู่กันอยู่
อือฮึ ครับ
ก็หารือแล้วก็สรุปว่าท่านพรเพชรยอมประชุมสวเท่าวันที่8วันที่9ให้ประชุมร่วม
อืม
ซึ่งความหมายนี่หมายว่าแสดงว่าต้องได้ประชุม9แล้วก็10 ส่วนของสสท่านชวนก็ให้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ปรากฏว่าหลังวันที่3ทางวุฒิก็ตอบมาว่า ไม่ให้ประชุมร่วม
อืม
ต้องประชุม
อ๋อ
วุฒิสมาชิกมีวาระจำเป็นแล้วอัดวาระมาเต็มหมดทั้งที่ที่จริงโยกไปในวันที่8ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ท่านพรเพชรต้องตอบสังคมว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นความคิดท่านจริงๆหรือว่าท่านได้รับคำสั่งใครหรือไม่
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยตอบไปว่าถ้าประชุมวันที่10ล่ม
อ๋อ ครับ
ความจริงสภานัดเสาร์อาทิตย์ก็ได้เห็นไหมบางทีประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจวันเสาร์ก็ยังประชุมได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
แต่ผมคิดว่าทั้งสองท่านคงจะไม่ยอม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเพราะ
มันก็เป็นคำถามที่ท่านชวนก็ต้องตอบด้วยครับท่านชวนก็ต้องตอบเป็นอำนาจของประธานสภาครับ
ครับครับ ครับอ๋อวันที่เก้า
ถ้าประธานสภา
ครับ
ครับ
ครับวันที่เก้าที่ตอนแรก9 ถึง 10เนี่ยผมวันนั้นวันที่สภาล่มเนี่ยผมคุยกับคุณนิโรธ คุณนิโรธประธานวิปรัฐบาลก็ยังพูดถึงวันที่9อยู่แต่วันที่9ประชุมไม่ได้เพราะเป็นคำตอบจากวุฒิสภาว่าไม่สามารถให้วันได้วันที่9ก็เหลือวันที่10ร่วมวันเดียว
ใช่ครับอันนี้เป็นคำชี้แจงหลังวันที่3ครับ
อ๋ออ๋อ อืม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 ั
หล งวันที่3ในวันที่3ก็พูดบนสภานะครับไปสามารถไปเอาเทป
กับ
มาเปิดดูได้เลยว่าท่านชวนประกาศว่าท่านประธานวุฒิยอมประชุม
กับ อืม
ร่วมในวันที่9อันนี้เป็นเหตุที่1นะครับ
กับ
ทีนี้ผมขอกลับมาว่า วันพรุ่งนี้
อืม
มันจะออกมาได้สามหน้านะครับพรุ่งนี้ออกมาได้3หน้า
กับ กับ
หน้าที่1อย่าคิดว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเผาจริงของหาร500นะครับ
ทำไมฮะ
ทางออกทางที่1หาร500อาจจะผ่านก็ได้ครับ
อ๋อทางออกที่หนึ่งคือผ่าน
ถ้าสสกับสวที่เป็นคนกลางๆมีจิตสำนึก มีจิตใจซึ่งรู้หน้าที่ตัวเองตามที่ตัวเองได้ปฏิญาณตนว่าจะทำเพื่อชาติเพื่อประชาชน
ครับ อ๋อ
ก็อาจจะอยู่ร่วมประชุมทำให้ครบองค์ประชุม
ครับอันนี้ผมหมายเหตุไว้หน่อยหนึ่งว่านี่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังด้วยว่าก่อนที่จะมีการโหวตวาระสองเนี่ยนะฮะที่ในกรรมาธิการไปเสียงหาร500ไปแพ้หาร100ในกรรมาธิการเนี่ยนะฮะ
ถ้าครบองค์ประชุม
ผมเนี่ยบอกว่าจบแล้ว
ครับ
แต่คุณหมอระวีบอกว่าคุณภาคภูมิยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพกันเลยเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่ามาพลิกในที่ประชุมใหญ่คราวนี้พอคุณหมอระวีบอกอย่าพึ่งนะไปดูอาจจะผ่านก็ได้นี่ผมต้องเผื่อใจเชื่อคุณหมอระวีไว้สักหน่อยก่อนแล้วหลักตอนนี้นะ
ครับผม ครับ ก็ยังพูดเลยว่าวันที่10อย่าเพิ่งนับศพทหารมันอาจจะเป็นทางเรื่องหนึ่งแม้ว่าอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
ทางเรื่องที่2นะฮะทางเรื่องที่2ก็อาจจะ ผ่านวาระ2ไปได้ไล่ไปเรื่อยจนจบ
อือฮึ ครับ
นะฮะพอจบปั๊บก็โหวตวาระ3อาจจะถูกคว่ำในวาระ3ครับเพราะว่าในวาระ3นี่ต้องมีเสียงเห็นชอบถึง364เสียงขึ้นไป
ความวาระสาม กึ่งหนึ่งของรัฐสภา
ใช่ครับซึ่
อ๋อ
ง การโหวตในวาระ2อีกแค่5มาตราเนี่ยมันไม่มีข้อขัดแย้งอะไรกันแล้วครับถ้าได้โหวตถ้าครบองค์มันก็โหวตผ่านหมดครับ
ครับ อือฮึอือฮึ
แต่มาใช้เสียงครึ่งหนึ่ง เกินครึ่งของที่ประชุมสมมติว่าได้368คนที่ผ่านมาก็เกิน
ครับ
3-4 คนก็โหวตได้
อือฮึ
ก็ผ่านหาร500น่าจะผ่านฉลุยถ้าครบองค์ประชุมนะฮะ
ครับ
แต่ตอนโหวตวาระ3ที่จะจบเนี่ยมันต้องได้เสียงเห็นชอบ364เสียงขึ้นไปอันนี้อาจจะไม่ผ่าน
อืม ด่านหินด่านหิน
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผลทางเลือกที่2ก็คือ
ครับ
ถูกคว่ำในวาระที่3ซึ่งถูกคว่ำในวาระที่3ผลที่เกิดขึ้น ก็คือ ต้องถอยกลับไปร่างกฎหมายลูกใหม่เลยครับมันตกทั้งร่าง
อ๋อ อันนี้คือไป
แต่ไม่ใช่ตีกลับไปหาร100ครับมันตกทั้งร่างทั้ง100ทั้ง500ตกไปหมด
แต่ ทั้งสี่ร่างที่เสนอมาของครม.กกตเนี่ยนะของเพื่อไทยของก้าวไกลของพลังประชารัฐตกไปหมดเลยเริ่มขั้นตอนกันใหม่เลยใช่ไหมคุณหมอระวีถ้าเป็นอย่างนี้อ๋อ
ครับ ใช่ครับรวมทั้งที่500ชนะโหวตวาระ2ก็ตกไปด้วยครับต้องไปเริ่มต้นใหม่
ล้างไพ่กันเลยโอเคโอเคโอเคนี่ถ้า
ต่อไปทางออกที่3ก็คือถ้าเขาสามารถทำให้สภาล่มได้โดย
กับ อือฮึ
ไม่สามารถจะโหวตกันได้แม้แต่มาตราเดียว
กับ
ก็จะส่งผลทำให้ หาร500ตกไปอันนี้เป็นการเผาจริงแล้วครับ
อ่า
แล้วก็เข้าสู่การเลือกพรบที่รัฐบาลเสนอมาที่ก
ครับ
กรเป็นคนร่างให้นะฮะแล้วรัฐบาลปรับปรุงแล้วก็ส่งเข้ามา
อือฮึ
คือร่างหาร100ครับ
ครับครับก็
แต่ถึงจะเป็นอย่างนี้ก็ยังนับสุขหารยังไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ผมจะเรียนว่าต่อให้เป็นช่องที่3นะฮะเพราะว่าทางเราก็จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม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 
ครับผมยื่นศาล
อืม
รัฐธรรมนูญว่าหารร้อยผิดรัฐธรรมนูญ
ครับยังมีสิทธิ์ใช่ไหมบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้ามันไปจบแบบที่ไม่ทัน180วันเนี่ย
นะครับ
มันอัตโนมัติเลยว่าใช้ร่างหลักขึ้นมาหารร้อยเนี่ยนะฮะใช้ร่างหลักขึ้นมายังมีสิทธิ์ที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้ไม่หมดสิทธิ์ตรงนั้นใช่ไหมคุณหมอระวี
คือตอนที่สภาส่งร่างไปให้ท่านนายกนายกต้องรอ5 วันครับ
ยังอยู่ อันนี้ยังมีกลไกนี้อยู่
ยังมี ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับยังมี5
อ๋อ
วันนาทีทอง ซึ่งเดิมเราคิดว่าฝ่ายหารร้อยจะเป็นคนยื่นตอนนี้อาจจะกลับเป็นฝ่ายเราต้องเป็นคนยื่นครับ
ยื่นใจ 5วัน อ๋อกับคุณหมอระวีก็บอกว่าไม่ว่าจะเกิดแนวทางไหนก็อย่าเพิ่งนับศพกันก่อนแล้วกันเนี่ยนะครับร้อยสุดทางร้อยสุดทางนะครับ
ครับผม
ครับทีนี้ชาวบ้าน ชาวเมืองเนี่ยเขาดู คือจะงงก็ไม่งงแหละเขาก็เข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็ หารร้อย เดี๋ยวมันก็หาร500เดี๋ยวก็กลับไปหารร้อยโดยวิธีการกลเกมต่างๆนานาเนี่ยนะฮะซึ่งชอบทำไม่ชอบทำก็ว่ากันไปเนี่ย เขาถามว่าถ้ามองสายตาคุณหมอระวีซึ่งคลุกวงในอ่ะอันเนี้ยเป็นคนที่ผลักดันเรื่องหาร500เต็มตัวเนี่ยนะฮะ คุณหมอระวีอ่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกมมันพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ใครกำลังเล่นอะไร
ก็ น่าจะอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องครบ8 ปีของท่านนายกนะครับ
เกี่ยวพันครบ8ปีมาตรา158เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าถือว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่านายกครบ8
เกี่ยวพันยังไง
ปี ทางเลือกต่อไปก็คือสภาก็ต้องให้พลเอกประวิตรขึ้นรักษาการนายก
ครับ
จากนั้นสภาต้องประชุมเพื่อจะเลือกนายกจากรายชื่อที่มีอยู่ซึ่งก็มีคุณอนุทิน
อือฮึ
คุณอภิสิทธิ์คุณชัยเกษม
อืม อือฮึ
มาแข่งกัน
ครับ
ถ้าสภาผ่านซึ่งผมคิดว่าเต็งหนึ่งก็คงเป็นท่านอนุทินใน3 คน
อือฮึ
ถ้าเกิดผ่านสมมติว่าเลือกท่านอนุทินขึ้นเป็นนายกก็จบครับ
อืม
แต่คาดว่า ก็จะมีการล็อบบี้ไม่ให้ท่านอนุทินผ่าน เพราะการโหวตมีเสียงสว250 เสียงร่วมโหวตด้วย
อืม
หลังจากนั้นก็จะเป็นการเอานายกคนนอก
เปิดก๊อกสอง
ซึ่งก๊อกสองเนี่ยเต็งหนึ่งก็เป็นพลเอกประวิตรครับ
โอ้
แต่มันมีเงื่อนไขว่าการที่พลเอกประวิตรจะขึ้นได้ในการโหวตเนี่ยมันต้องมีเสียงฝ่ายค้านตามกฎหมายจำนวนหนึ่งอยู่ด้วยครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งตอนเนี้ย ก็เป็นข่าวลือนะฮะ
ครับ
ผมก็ไม่อยากเชื่อว่าเป็นข่าวจริง มันมีการอาจจะมีการโคกัน นะฮะ โคกันระหว่างสองคน ซึ่งวันเนี้ยบ่าย 2 โมงคุณสรัญวุฒิจะแถลงข่าว การผสมพันธุ์ของสองเผด็จการ ซึ่งก็ไม่ทราบเขาได้ข้อมูลอะไรยังไง
สรัญวุฒิสรัญเกต
ก็คาดว่าน่าจะเป็นไปตามแนวที่ผมว่านี่ครับ
สองคนคือ สองคนคือ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวอยู่ พูดแค่นี้ก็จะรู้ว่าหมายถึงใครครับ
อ่ะ
ครับ
หนึ่ง ใครมีอิทธิพลบารมีมากพอที่จะไล่สสสวกลับบ้านได้อย่างที่คุณหมอระวีบอก
ครับผมแล้วใครมีอิทธิพล เหนือพรรคเพื่อไทยได้ ก็สองคนนั้นแหละครับ
สองคนนี้แหละนะ นี่
ครับผม
ไม่ออกชื่อ
มันอาจจะนะครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นข่าวลือ
อืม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 
นะครับผมด้วยเหตุนี้ จึงจะต้องหารร้อยครับ
ครับครับ
จึงต้องหารร้อย
ด้วยเหตุนี้ไหม ด้วยเหตุนี้ไหมเมื่อวันอาทิตย์คุณอนุทินก็เลยบอกว่าถ้าจำเป็นก็พร้อมเป็นนายกอ่ะ
ที่คุณ อนุทินพูด หมายถึงว่าหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าพรรคภูมิใจไทยได้สสเยอะๆท่านก็ต้องพร้อมที่จะเป็นนายกแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นนายกตอนนี้ครับ
อ๋อ อืม อืม อืมแต่ถ้าตอนนี้เกม
ท่านอนุทินท่านก็พยายามรักษา อะไรนะฮะ
ความเป็นหัวหน้าพรรค
รักษา มารยาทที่ดีอยู่ตลอด
อ๋อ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 
นะฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นเกมนายกตอนนี้อยู่ที่1 ปกับ1 ททหารอย่างเงี้ยนะ
ครับผมครับผม
1 ปกับ1 ททหารแต่เกมนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาตรา158ว่า8ปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนับตั้งแต่24 เมษายนไม่ใช่24 สิงหาคมปี57แล้วมาสิ้นสุด24 สิงหาคม65ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นเกมนี้ถึงจะเดินได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าศาลวินิจฉัยว่าท่านนายกไปต่อได้เกมนี้ก็จบครับท่านนายกก็เป็นนายกต่อแล้วก็นำศึก
ครับ
นำทัพลงศึกเลือกตั้งสมัยหน้าต่อได้ครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ผมเคยถามคุณหมอระวีว่าเรื่องของมาตรา158ที่ตอนนั้นเขาเริ่มตีปี๊บเป็นประเด็นกันว่านายกจะไปหมด8ปีตามรัฐธรรมนูญ158ในปีนี้65หรือจะไปเป็น68หรือจะ70เนี่ยนะคุณหมอระวีบอกว่าไอ้หลักกิโลเมตรแรก65เนี่ยสิงหาเนี่ยนะ24 สิงหาเนี่ยไม่มีความหมายหรอกเป็นไปไม่ได้หรอกคุณหมอระวีเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
คืออย่างนี้ฮะ เรื่อง ทางออกของศาลรัฐธรรมนูญ
กับ
มันจะมีอยู่3ทางนะฮะ
อ่าฮะ
ทางที่1ก็คือวินิจฉัยว่านายกเริ่มเป็นตั้งแต่ปี57ดังนั้นก็จะหมด23 สิงหาคมเวลา24
สิงหา
น.
กับ
ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นทางออกที่ 1ทางออกที่2ก็คือวินิจฉัยว่านายกเป็นนายกตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี60ดังนั้นก็จะอยู่ได้จนถึงปี68ก็คือ
อ่าฮะ อือฮึ
สมมติว่ายุบสภาปี66ก็จะอยู่ได้อีกแค่2ปี
อืม
ต่อไปทางเลือกที่3ก็คือนายกเป็นนายกตั้งแต่ โปรดเกล้าแต่งตั้งตอนปี62ก็จะอยู่ได้จนถึงปี 70อันนี้จะเป็น3ทางซึ่ง3ทางจะส่งผลต่างกันครับ
กับ อ่าฮะ
ถ้าออกมาช้อยแรกก็คือครบ24สิงหาอันนี้ก็ตะกี้เราพูดไปแล้วนะครับ
กับ
ต่อไปทางเลือกที่2ถ้าเกิดขึ้น ก็จะมีประเด็นว่านายกจะไปต่อไหม
อือฮึ
เพราะว่านายกสมมติว่าเลือกตั้งปี66นายกอยู่ได้แค่2ปี
กับ
ข้อเสียคือว่า ลงไปแข่งขันแต่ไม่สามารถอยู่ครบ4ปีก็อาจจะให้ไม่สามารถสร้างคะแนนได้ไหม
อยู่ได้ครึ่งเทอม
นายกต้องตัดสินใจ
กับ
แต่ก็อาจจะเป็นข้อดีครับแต่นายกประกาศแล้วว่าผมสู้ผมจะเป็นนายกต่อแต่ผมเป็นแค่2ปีแล้วผมจะมีทายาทต่อเลย
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสอาจจะเป็นการใช้จุดอ่อนเป็นจุดแข็งได้อันนี้ทางเลือกที่2นะครับส่วนทางเลือกสุดท้าย
กับ
ก็คือว่ายังอยู่ได้ปีจากศูนย์นายกก็สามารถลงต่อได้ในฐานะสู้4ปี
อืม
ไม่ว่าตัดสินยังไงอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญผมคาดว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาช้อยไหนใน3ช้อยนะครับ
อือฮึ
ประชาชนจะไม่มีใครค้านครับ
อ๋อ
เพราะว่า นักผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมาย จากค่ายต่างๆเป็น 20-30 คนที่ออกมาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็มีออกทั้ง3แบบเลยครับมีเหตุผลสนับสนุนทั้ง3แบบเลยครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม ครับ เมื่อวานท่านนายกตอบคำถามบอกว่าก็ผมบอกแล้วว่าไป
ครับผม
รอถามศาลแล้วกันเนี่ยนะฮะ ก
ครับผม
ับอีกคนหนึ่งเนี่ยคุณแรมโบ้คุณสุพร อัฏฐาวงศ์ว่าที่หัวหน้าพรรคเทิดไทยเนี่ยนะฮะ ก็บอกแล้วก็บอกว่าแหมถ้ายื่นศาลมาเนี่ยถ้าศาลตัดสินมาแล้วก็เคารพด้วยแล้วกัน ฟังสองท่านนี้เหมือนกับจะมั่นใจว่าจะออกแนวทางอื่นที่ไม่ใช่แนวทางที่จะหมดสิงหานี้หรือเปล่าคุณหมอระวี
ก็ฟังข่าวมันมีทั้งสองกระแสนะฮะ
อือฮึ
ฟังข่าวมันมีทั้งสองกระแสกระแสหนึ่งว่าเสร็จแน่นอน
อืม
อีกกระแสหนึ่งก็รอดแน่นอนนะครับผมว่า
อ๋อ
ประมาณปลายเดือนนะฮะผมว่าประมาณปลายเดือนสิงหาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วครับ
อืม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 
เพราะประมาณวันที่10กว่าก็ยื่นซึ่งผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านทราบท่านจะวินิจฉัยเร็ว
ครับซึ่งอันนี้เป็นการวินิจฉัยข้อกฎหมายเท่านั้นเองไม่จำเป็นต้องเรียกใครด้วยซ้ำเนี่ยใช่ไหมคุณหมอดาวีมันง่ายอ่ะมันไม่น่าจะใช้เวลา
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ง่ายแต่ไม่น่าจะใช้เวลาเยอะเนี่ยนะครับ
ครับผม
อ๋อแต่ว่าถ้าออกมาในช้อยแรกว่าโอเคจะหมดปีนี่แหละ23สิงหาเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะปีนี้เนี่ยที่จะถึงไม่กี่วันเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะนำไปสู่ ดีน ดีลลับๆที่คุณหมอระวีพูดถึงว่า ระหว่างคนสองคนซึ่งมีอิทธิพลสามารถไล่สสสวกลับบ้านเพื่อล้มพรบ ล้ม500ได้กับอีกคนนึงซึ่งมีบารมีเหนือพรรคเพื่อไทยก็จะเข้าทางของดีลนี้ถูกไหม
ก็เป็นข่าวลือนะครับผมเพียงแต่มาพูดตามข่าวลือที่ทราบเท็จจริงมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ครับผม
โอเคโอเคโอเคอ่ะคุณหมอระวี ชาวบ้านรอดูพรุ่งนี้ประชุมสภาคุณหมอระวีมีอะไรฝากไว้ล่วงหน้าเชิญเลยฮะ
ก็ถ้าท่านผู้ชมใดสะดวกไม่ติดภารกิจนะครับ
ครับ
ก็เปิดทีวีช่อง10ดูนะฮะประมาณ10 โมงนะครับก็น่าจะเริ่มมีการโหวตแรกแล้วครับว่าจะล่มหรือจะไม่ล่มแล้วก็เกมจะเดินไปยังไงจับตาอยากจะพลิกตาครับผมว่า
ครับ โอ้ครับครับ
ครับผม
ครับขอบคุณคุณหมอระวีครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ